ก็สวัสดีด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป มาคำนวณนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ ใช้ด้วยกัน ทั้งหมดนะครับสามสูตรนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ หวยลาวพัฒนาเมื่อคืนก็ออกนะครับ ผลออกเก้า สี่ เก้า ศูนย์นะครับก็ ให้วิ่งรูดไปที่เลขเก้านะครับที่ชอบนะครับแล้วก็เลข เจาะตัวตัวเน้นนะครับเก้า สี่ นะครับ นะครับก็ถ้าใครตามแนวทางเมื่อวานก็ นะครับ ก็ถือว่าได้เต็มๆนะครับเพราะว่าได้เจาะสี่ เก้า เก้า สี่แล้วก็เลขวิ่งรูดเก้าบนล่างนะครับนะอ่าโอเค มาดู นะครับ มาต่อกันที่หลักหน่วยล่างนะครับ ทั้งสามสูตร อ่าก็จะเป็นนะครับตามนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ตัวเลข เดินสี่ตำแหน่งสูตรที่สองตัวเลขเดินสามตำแหน่ง นะครับสูตรที่สามนะครับ ตัวเลขเดิน สองตำแหน่งนะครับ ก็ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรหลักหน่วยล่าง เพราะฉะนั้น ให้ โฟกัสมาที่หลักหน่วย ปากกาสีแดงลูกศรสีแดงนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับก็เอานะครับทั้งสามสูตรนะครับมาชนเด่นหาตัวเลขตัวเด่นนะครับ งวดแรกนะครับ ชนเด่นทั้งสามสูตรได้ เลขเด่นก็คือเลข เก้านะครับผลออก ศูนย์ เก้านะครับ ชนเด่นได้เลขสาม ผลออก สี่ สาม ชนเด่นได้เลขเก้า ผลออก เจ็ด เก้า ชนเด่นได้เลขแปด ผลออก เจ็ด แปด ชนเด่นที่เลข ศูนย์ ผลออก เก้า ศูนย์ ชนเด่นได้เลข เก้า ผลออก เจ็ด เก้า นะครับ ทีนี้นะครับมาดูสูตรการคำนวณนะครับ ก็จะมาเริ่มจาก สูตรที่หนึ่งนะครับ ว่าใช้ตำแหน่งไหนตัวเลขไหนบ้างนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ก็ สี่ ตรงนี้บวกกัน สาม ครั้งนะครับ สี่ สามสิบสอง บวก ห้า สอง ครั้ง และ บวก หนึ่ง คงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมา สูตรที่หนึ่งก็จะเป็น <coughs> ตรงนี้นะครับ บวกตัวเลขออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบสาม นะครับ ก็คือ สาม สาม บวกไป สอง เป็น ห้า บวก หนึ่ง เป็น หก และบวก สาม เป็น เก้า สูตรที่หนึ่งได้ตัวเลขออกมานะครับ สาม ห้า หก เก้า ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สูตร ที่สองนะครับ สี่ บวกกัน สอง ครั้ง บวก สาม บวก เก้า สอง ครั้ง บวก สอง สอง ครั้ง และบวก หก คงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ สูตรที่สองนะครับ บวกตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สามสิบห้า ก็คือ ห้า นะครับ ห้า บวก หนึ่ง เป็น หก บวก สาม เป็น เก้า ได้ตัวเลขออกมา สาม ตัวก็คือ ห้า หก เก้า นะครับ สูตรที่สองนะครับ ลำดับ ต่อไปนะครับ เป็นสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามที่เด็ด มันอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับหน่วยล่างนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันเดินแค่ สอง ตำแหน่ง นะครับ เดินแค่สองตำแหน่ง ตำแหน่งและสถิติเดินเท่ากันนะครับ มา มาดูสูตรที่ใช้นะครับ สี่ บวกหนึ่ง บวกสี่ สองครั้งและบวกหกคงที่นะครับ สูตรที่สามเขียนตัวเลขออกมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ บวกตัวเลขออกมาได้เท่ากับยี่สิบเก้า ก็คือเก้า เก้าลบออกไปสามเป็นหกนะครับ ได้ตัวเลขออกมาสองตัวก็คือ เก้า กับหกในงวดนี้สูตรที่สามนะครับ ก็ถ้าใครอยากลองคำนวณย้อนหลังนะครับตามที่คอมเมนต์นะครับก็ ตั้งตัวเลขและตำแหน่งให้ถูกนะครับแล้วก็ไปคำนวณดูนะครับถ้า ถ้าตัวเลขนะครับ ตัวเลขตำแหน่งไม่ถูกเนี่ยคำนวณยังไงตัวเลขก็ไม่ออกนะครับ อ่ะ โอเคก็เข้าใจตามนี้นะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากคำนวณได้ ทั้งสามสูตรเสร็จนะครับลำดับต่อมาก็จะเอาตัวเลขทั้งสามสูตรมาดึงเด่นกันนะครับ ก็จะได้ตัวเลขตัวเด่น ทางหลัก หน่วย ล่างนะครับ สูตรแรก คำนวณได้สาม ห้า หก เก้านะครับ สูตรที่สองคำนวณได้ห้า หก เก้า สูตรที่สาม คำนวณได้เก้า หกนะครับนะ ก็เอา ทั้งสามสูตรมาดึงเด่นกันนะครับ เก้าตัวแรก นะครับ หก นะครับลอง ลองมาก็คือเลขนะครับเลขห้า เลขห้า และ เลขสามนะครับ ลองห้า สามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหลักหน่วยล่างในงวดนี้ ก็จะได้ตามนี้นะครับเด่นเก้า หกลอง ห้า สามนะครับ ก็ชัดเจนนะครับสำหรับหลักหน่วยล่างนะครับก็จะ ใช้แค่สามสูตรนี้เท่านั้นนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับทางหลักหน่วยล่างนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับก็จะ ลงคลิป นะครับ เร็วๆนี้นะครับ จะได้ตัวเลขตัวไหนก็มาลุ้นกันนะครับแล้วก็จะได้ยีบจะได้รีบไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ อ่าโอเคสำหรับสำหรับข้อมูล ที่นำมาเสนอก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับก็ ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิป หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคสวัสดีครับ